สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนวิชา วิทยาศาสตร์นะครับ ในเรื่องของ เทคโนโลยีอวกาศในชุดที่สามกันนะครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนต่อเนื่องจากชุดที่สอง เป็นชุดที่สามก็คือเรื่องของ สภาวะไร้น้ำหนัก หรือเรียกอีกทีว่าสภาพไร้น้ำหนักนั่นเอง นั่นหมายความว่า ยิ่งอยู่สูงจากพื้นโลกมากเท่าไหร่ แรงดึงดูดของโลก หรือแรงโน้มถ่วงของโลก ที่กระทำต่อวัตถุยิ่งน้อยลง ยิ่งสูงจากพื้นโลกมาก แรงโน้มถ่วงของโลกยิ่งน้อยลง จนกระทั่งแรงโน้มถ่วงของโลกส่งไปไม่ถึง จะทำให้วัตถุ มีน้ำหนักน้อยลงหรือแทบไม่มี เราเรียกว่าน้ำหนักเป็นศูนย์ จึงกล่าวได้ว่าลักษณะนั้นก็คือสภาวะไร้น้ำหนักนั่นเอง ทีนี้เรามาดูนะครับว่าถ้าเราอยู่นอกโลกหรืออยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก เราจะเจอ ปัญหาหรือเหตุการณ์ใดบ้าง
เรื่องของการใช้ชีวิตนอกโลกนักบินอวกาศ
อืม
ได้ชื่อว่าเป็นนักบินอวกาศเท่นะ
ค่ะ
แต่ชีวิตไม่ง่ายและชีวิตก็ไม่ได้เท่ไม่ได้คูลแบบนั้นนะครับ
อืม
การสำรวจอวกาศของมนุษย์เนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่นอกโลก เพราะฉะนั้น คือใช้ชีวิตในโลกก็ว่ายากแล้วทุกวันนี้ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันก็เยอะมาก
อืม ค่ะ
ไปอยู่นอกโลกปัญหายิ่งลำบากมากขึ้นนะครับ ไทม์ก็เลยมีบทความให้ความรู้เกี่ยวข้องกับอวัยวะส่วนสำคัญต่างๆที่ต้องเจอปัญหาอย่างที่ตา ตาหรือว่าดวงตานี่นะครับ รายงานบอกว่าความสามารถในการมองเห็นของนักบินอวกาศสามารถถูกทำลายได้นะ เนื่องจากของเหลวไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงดวงตาได้ เพราะร่างกายอยู่ในสภาพที่ไร้น้ำหนักนะครับ นอกจากนี้ระบบภูมิคุ้มกันโรค ความสามารถในการทำงานก็ลดลงเช่นกัน เนื่องจากสภาพแวดล้อมทั่วไปของอวกาศทำให้การทำงานของระบบคุ้มกันโรคนั้นช้าลง
ไปเรื่องของการย่อยอาหารกันบ้างนะคะ ซึ่งนักบินอวกาศเนี่ยค่ะต้องมีการควบคุมแล้วก็ทานอาหารเฉพาะจำพวกผักหรือว่าผลไม้นะคะ เนื่องจากอาหารบางกลุ่มรวมไปถึงรังสีต่างๆเนี่ยก็จะทำลายความสามารถในการย่อยอาหารของจุลินทรีย์ในกระเพาะอาหารได้ และเนื่องจากที่นักบินอวกาศอยู่ในสภาพที่ไร้น้ำหนักตลอดเวลานะคะ พวกเขาเนี่ยจึงต้องมีการออกกำลังกายนี่แหละต้องออกกำลังกายขาแล้วก็แขนเป็นประจำ
อ๋อ
โดยจะวิ่งบนลู่วิ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสายรั้งเอาไว้หรือว่าดึงวัตถุที่มีแรงต่อต้านเพื่อออกกำลังกายแขนด้วย
คืออยู่นอกโลกก็ต้องฟิต
อืม ใช่
fit and firm อย่างนี้นะครับ ส่วนจิตใจนักบินอวกาศอาจจะเจอปัญหาความเหนื่อยล้า ทำงานกันนาน แล้วก็บางทีมันก็รู้สึกหดหู่บ้าง ท้อถอยบ้างนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างบนเนี่ยยิ่งไม่ไม่ไม่ได้เจอเพื่อน ไม่ได้เจอครอบครัว สภาพจิตใจมันก็แง่แย่นะครับ การติดต่อกับครอบครัวผ่านทางอีเมล หรือวิดีโอแชทอันนี้สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่ง ส่วนอายุ อายุเป็นไงจะแก่เร็วขึ้นไหม นักวิทยาศาสตร์บอกว่าปลายของโครโมโซมของนักบินอวกาศที่เรียกว่าเทโลเมอเรสจะสั้นลงนะครับ ก็ส่งผลให้เกิดความชราหรือว่าความแก่ คือความแก่มาจากรังสีนอกโลกด้วยนะครับ รวมไปถึงความตึงเครียดของการทำงานด้วยครับ
ฟังอย่างนี้แล้วยังจะอยากไปอวกาศหรือว่าดวงจันทร์อยู่ไหมคะ
ไม่ครับ ขอให้ได้เป็นก่อน
ขอให้ได้เป็นก่อนนะ
เออขอทำตามความฝันก่อนนะอะไร
แต่ว่านี่ไงโลกแห่งความฝันกับโลกแห่งความจริงบางครั้งมันไม่เหมือนกันนะความฝันอาจจะสวยหรูแต่ว่าความจริงไม่ง่าย
ใช่ ไม่ง่ายจริงๆ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ เมื่อเราอยู่ในสภาวะ ไร้น้ำหนักหรืออยู่นอกอวกาศ มันจะประสบปัญหาอะไรบ้าง ข้อหนึ่งครับ เคลื่อนที่ลำบาก เพราะอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักนั่นเอง ข้อสอง มวลกระดูกลดลง กล้ามเนื้อเกิดการหดตัว และมีความอ่อนแรงอย่างรวดเร็ว ข้อสาม ใบหน้าบวม ข้อสี่ ภูมิต้านทานโรคต่างๆลดลง อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ ต่อมาเรามาศึกษาดูว่าชุดอวกาศประกอบด้วยอะไรบ้าง ถุงมือ รองเท้าบูท หมวกเล็ก อุปกรณ์ดำรงชีพ ออกซิเจนสำหรับหายใจ น้ำดื่ม อุปกรณ์ควบคุมความดัน เฮดโฟน ไมโครโฟน นอกจากนี้ยังต้องแบกถังออกซิเจน และก็น้ำติดหลังไปด้วย ส่วนหมวกก็ต้องฉาบป้องกันรังแสง ป้องกันรังสีต่างๆ ไม่ให้ดวงตารับอันตราย ถ้าหากว่านักบินอวกาศไม่สวมชุดอวกาศนะครับ นักบินอวกาศอาจจะสลบภายใน สิบห้า วินาที ทำให้ของเหลวในร่างกายจะเกิดฟอง และแข็งตัวถึงจุดเยือกแข็ง จึงเปรียบได้ว่าชุดอวกาศก็คือเกราะชีวิตของนักบินอวกาศนั่นเอง อ่า ทีนี้เรามาดูความรู้เพิ่มเติมนะครับ การบอกตำแหน่งของดาวเนี่ยบอกได้สองแบบ คือ หนึ่ง บอกมุมเงย สอง บอกตำแหน่งทิศ ตำแหน่งทิศเราเรียกว่าอะซิมุต ส่วนตำแหน่งมุมเงยว่าสูงเท่าไหร่ เราเรียกว่ามุมเงย บอกได้ประมาณ เจ็ด อย่าง ข้อหนึ่ง ถ้าความหนาของนิ้วก้อย หนึ่ง องศา ข้อสอง ความหนาของนิ้วชี้ สอง องศา ข้อสาม ความหนาของนิ้วชี้กับนิ้วกลาง สี่ องศา ข้อสี่ ความหนาของนิ้วชี้กับนิ้วกลางและนิ้วนาง ห้า องศา ข้อห้า หนึ่งกำปั้น สิบ องศา ข้อหก ปลายนิ้วชี้ถึงปลายนิ้วก้อย สิบห้า องศา แต่เราต้องการให้เต็มที่นะครับ ข้อเจ็ด ปลายนิ้วโป้งถึงปลายนิ้วก้อย ยี่สิบสอง องศา ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่า ถ้าหากว่า สมมติ อันนี้ หนึ่ง องศา นิ้วชี้ สอง องศา นิ้วชี้ กับนิ้วกลาง สี่ องศา นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง ห้า องศา หนึ่งกำปั้น สิบ องศา แล้วถ้าต่อสองกำปั้นล่ะครับ ก็ ยี่สิบ องศา ต่อมาครับ เท่าไหร่ครับ แบบนี้ สิบห้า องศา ถ้าหัวแม่มือ อันนี้ย่อให้ดูนะครับ อันนี้ย่อให้ดู ถ้าหัวแม่มือ ถึง ถึงนิ้วก้อยใช่ไหมครับ เท่าไหร่ครับ หรือกลางแบบนี้ก็ได้นะครับ ยี่สิบสอง องศานั่นเอง อ่า นี่คือตำแหน่งของมุมเงยนะครับ นักเรียนลองสำรวจแล้วก็ทดสอบดูนะครับ ต่อมานะครับ เรามาทำแบบฝึกหัดทบทวนกันบ้าง ข้อหนึ่ง นักเรียนอย่าลืมนะครับ เตรียมปากกาสมุด จดเป็นข้อไว้เลยครับ มีทั้งหมด สิบ ข้อ นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์ ข้อหนึ่ง เลือกข้อไหนดีข้อหนึ่ง ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของระบบขนส่งอวกาศ คำตอบก็คือ ข้อไหนครับ ไม่ใช่ส่วนประกอบก็คือจรวดเชื้อเพลิงแข็ง เขาจะไม่ใช้เชื้อเพลิงแข็งนะครับ เพราะมันมีน้ำหนักมาก ส่วนมากต้องใช้พวกก๊าซหรือของเหลวที่มีน้ำหนักเบานะครับ ข้อสองสิ่งที่ใช้ส่งดาวเทียมหรือยานอวกาศไปนอกโลกเราเรียกว่า เรียกว่า อย่าลืมนะครับ มีคำว่าดาวเทียมหรือยานอวกาศ คำตอบคือจรวดครับ เพราะถ้ากระสวยอวกาศส่งได้แค่ดาวเทียม แต่ส่งยานอวกาศไม่ได้นะครับ ชั้นข้อสองตอบข้อกอไก่ อ่ะ ข้อสามตอบข้อขอไข่ครับ คือนำมาใช้ใหม่ได้ อย่างเช่น กระสวยอวกาศ นักเรียนจำได้ไหมครับที่เคยแนะนำไปแล้วว่า อย่างน้อยใช้ได้ร้อยครั้ง หรือใช้งานได้สิบปี ข้อสี่ครับ ข้อสี่ผลของร่างกายไม่ได้เกิดจากการดำรงชีวิตในอวกาศก็คือโลหิตจางอันนี้เป็นโรคประจำตัวนั่นเองนะครับ ไม่เกี่ยวกันเลย มาดูที่ข้อห้าครับ นักบินอวกาศคนแรกชื่อว่า ยูริกาการินเป็นชาวรัสเซียนั่นเองนะครับ ข้อหก โครงการที่สำรวจดวงจันทร์และพามนุษย์ไป ลงบนดวงจันทร์ได้สำเร็จ คำตอบคืออพอลโลนั่นเอง โครงการอพอลโลสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ข้อเจ็ด สถานีอวกาศแห่งแรกของโลก เป็นของรัสเซียนะครับ ชื่อว่า เมียนั่นเอง ตอบข้อคอควาย ข้อแปด เราส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆ เหตุผลหลักก็คือ หาทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองนะครับผม ตอบข้ององู ข้อเก้านะครับ ข้อเก้าสภาวะไร้น้ำหนักทำให้เรานั้นเคลื่อนไหวไม่สะดวก ตอบข้อคอควาย ข้อสุดท้ายนะครับ หนึ่งกำปั้น สิบองศา สองกำปั้น ยี่สิบองศา นิ้วก้อย หนึ่งองศา นิ้วชี้ สององศา สองกำปั้นเท่ากับ ยี่สิบ หนึ่งนิ้วชี้เท่ากับ สอง รวมเป็น ยี่สิบสอง ครับ ตอบข้อขอไข่ อ่า งั้นวันนี้ เราก็ขอนำเสนอ การสอนออนไลน์เพียงเท่านี้ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ